เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง
จ้า
RAF4EL แล้วก็พี่แซมไซโคนนะคะ
เฮ้ยลืมแต่งตัวแป๊บนึงลืมแต่งตัวเลยอ่าครับผมแต่งตัวก่อน
เอ้ยวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าดาบของเอ่อในเรื่องอ่าคิมิซึโนะยายบะนั่นเองดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะคะทุกคน
ดาบพิฆาตอสูร ใช่แล้ว Demon หรือเรียกว่า Demon Slayer นี่นะครับใช่แล้ว
ใช่เรียกได้ทั้งสามภาษาสามชื่อเลยนะคะ ทุกคนโอเค แล้วแต่ใจจะเอ่อพูดเนาะโอเค
ใช่แล้ว
อ่าดาบ
ก่อนจะไปดูดาบแรกเลยนะ
เออลืมเลยลืมบอกเลยใช่ ก่อนที่จะไปดูดาบแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
กดไลค์
RAF4EL แล้วก็พี่แซมไซโคนด้วยนะคะ โอเค ถ้างั้นเราก็มาดูดาบแรกกันเลยดีกว่ามา
ใช่ครับ
โอเค
ไปกันมา
ไปกันเราไม่ต้องไปไป <laughs> ไม่ไปละขี้เกียจไปละโอเค
มามา ดาบแรกเลยเป็นดาบของทันจิโร่ปะ
ใช่ทันจิโร่นะคะ
ชื่อปานว่าอะไรปานอะไร
ปานตะวันนั่นเองทุกคน
ปานตะวันลับลา
ไม่ใช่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 พี่แซมพี่แซมไม่ใช่ไม่ใช่พี่ <laughs> โอเค
ท้องฟ้าไม่เคยเปลี่ยน อะไร อ่าอ่า ถ้ากระบวนท่าแรกเลยครับ
กระบวนท่าแรกนะคะ ก็คือกระบวนท่าเอ่อร่ายรำนั่นเองนี่ไงท่านี้เลยนี่
ไล่ลำนั่นเอง ใช่แล้ว
ให้ดูชัดๆเลย
กระบวนมันเป็นมันเป็นปานตะวันนะผมนะความจริงมันเป็นของ
นี่
ปานตะวันนี่มันเป็นเขาบอกได้หลายอย่างมันเป็นมันเป็นหลายคนมากเลยนะเป็นของพ่อบ้างของอะไรบ้างได้หมดเลยนะครับ
นี่ ใช่
เนาะ
ดูวืบมันก็วืบ
ปานปานไล่ลำปานตะวันกระบวนท่าที่หนึ่งปะไล่ลำนี่มันจะแบบลมเหมือนโค้งอะไรมาไหม
นี่ อ่ะไหนพี่แซมลองโชว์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 ข้างๆโชว์ข้างๆ
นี่มันจะโค้งมันจะโค้ง นี่นี่มันจะโค้งเห็นไหมนี่มานี่เลย
หนึ่งสองสามนี่มันจะอารมณ์อารมณ์ประมาณประมาณสายรุ้งเลยนะคะทุกคน
อ่าในนี้พี่พี่ลืมพี่ลืมเราต้องเสกนี่มาด้วยปะนี่นี่นี่
หืม
เราต้องเสกนี่มาด้วยเวลาเราสู้นะครับนี่เอามา
นี่ไง
เออนี่มันเป็นปานแบบเห็นไหมข้างๆเห็นไหมดูดูข้างๆดูข้างมาดูข้างมาดูข้างพี่นะฮึบนี่วันนี้มันจะกระเด็นไกลๆมากเลยทุกคนฮึบเบ้ง
นี่ไง อ่ะฮะ นี่ เด้งไปไกลเลยค่ะทุกคน
ฮึบเบ้งฮึบเบ้งนี่วันนี้โคตรเท่
เอ อตายแล้ว
คือปานตะวันไอ้สอง
โอเค เราต่อไปปานที่สองนะคะ โอเค ปานที่สองคือปลาอะไรพี่แซม
ไม่ใช่ปานที่สองอ่ารูปแบบปานรูปแบบที่สองรูปแบบที่สองก็คือ
อ่ารูปแบบที่สอง
ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับผมหนึ่งปลอดโปร่งอ่ะ
อ่า ท้องฟ้าปลอดโปร่งปุ๊บ
มันจะประมาณนี้ นี่โคตรเท่ปานวงกลมอ่ะ
เป็นวงกลมเลยทุกคน หนึ่งสองสาม
ใช่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง่
นี
โคตรเท่อ่ะทุกคน
โห คือขึ้นไปเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบเป็นดวงอาทิตย์กระจายออกมาเลยนะคะนี่เป็นตะวัน
ฮึบ ใช่ครับทุกคนท้องฟ้าปลอด
อารมณ์แบบเป็นตะวัน
พี่พี่ พี่แบบพอเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่าปลอดโปร่งกันนะท้องฟ้าเนี่ยดูดินี
เออ
่
สมชื่อเลยนะคะทุกค่น
โคตรเท นี่
นี่มันก็จะทำ damage ใส่ศัตรูนะคะ
นี่
นี่จนตายนั่นเองนะคะ
รู้สึกปานเนี้ยรู้สึกปานเนี้ยปา
หืม
ปานเนี้ยคานิโร่เคยใช้แล้วรอบหนึ่งในอ่า The Movie ที่อ่าจำได้ไหมอสูรที่มันล้มล่างรถไฟอ่ะ
อ่า
อ่าคือทันจิโร่เคยใช้ปานนี้ทุกคนนะลองไปดูดูนะทุกคนนะลองกลับไปดูดูนะครับใช่
โคตรเท่เลยทุกคน
โคตรเท่เลย
โอเค ต่อไปเรามาดูปานที่สามนะรูปแบบที่สามนะคะ
ที่สาม
ก็คือสุริยันสาดแสง
สุริยันสาดแสง
โอเค
นี่วันนี้นี่โคตรเท่
อ๋อไม่ใช่ อันนี้ ลืมกดเปลี่ยนนี่แน่
อันนี้นี่นี่อ่ะนี่นี่ไหมอารมณ์เหมือนแบบมันเป็นคงวงแบบแบบคมดาบอะฟุบฟุบฟุบ
นี่แน่ นี่
ฟุบฟุบฟุบ
นี่ประมาณนี้เลยรูปแบบ
ดูดิโคตรเท่อะบาดู
เอ่อปานรูปแบบที่สามนะคะ
รูปแบบที่สาม
ทุกคนปึ๊บหนึ่งสองสามนี่แน่
สุริยันสาดแสง
นี่แน่
โคตรชื่อโคตรเท่เลยนะบาเนาะ
เออชื่อโคตรเท่เลยทุกคน ใครที่แบบว่า เออรู้เยอะกว่านี้หรืออะไรเนี่ย หรือแบบว่าพี่บอกชื่อรูปแบบปานที่ผิดไปเนี่ย ก็อย่าลืม
ใช
บอกเตือนกันด้วยนะคะ
่
โอเค บางทีอาจจะเป็น
ใช่
เอ่อ การหาข้อมูลที่ไม่แน่นจริงๆนะ อาจจะรีบหน่อยนะคะ ก็ขออภัยจริงๆด้วยนะคะ ณที่นี้นะคะ
ใช่ฮะ
โอเคเรามาดู
ต่อไป รูปแบบที่ห้า
อ่าปานรูปแบบที่ห้าใช่ไหมเฮ้ย
ใช่ครับ
รูปแบบที่สี่
รูปแบบที่ห้า
รูปแบบที่สี่
เอ้ยรูปแบบที่รูปแบบที่สี่หรือที่ห้าเนี่ย
รูป ที่สี่สิเออต่อไปรูปแบบที่สี่นะคะก็คือตรีสุริยะเออตีสุริยะนั่นเองนะคะเราเรามาดูกัน
อ่าอ่า ใช่หรือว่าหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือเพลิงอาทิตย์สะบั้นสะบั้นนั่นเองนะครับอีกชื่อหนึ่ง
นี่
ที่มันมันมีหลายชื่อเลยนะอันเนี้ย
นี่สะบั้นเลยนะคะ
โคตรเท่อะดูดูดิโอ้โหโคตรแบบฟันอะแบบมันมันมันเป็นมันเป็นคมมันเป็นแบบเหมือนเป็นคมดาบเลยนะเห็นปะสังเกตอะ
เออกระจายเลย ใช่อารมณ์เหมือนคมดาบแหลมๆเลยนะคะทุกคนโหแล้วคือมันผลักศัตรูไปไกลเลยนะคะทุกคน
โคตรเท่อะบุ๊บบุ๊บบุ๊บ ใช่ บุ๊บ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 โอ้ โหดมากอะรู้สึกว่ามันฟันโหดมากอะ
นี่แน่
บุ้ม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 
โหโคตรเท่เลยนะคะทุกคนโอเค
เท่มากต่อไปรูปแบบที่ห้าครับ
รูปแบบที่ห้าก็คือเพลิงนรกภูมินั่นเองนะคะทุกคนเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงหนึ่งสองสามนี่แน่
ใช่แล้ว ว้าวเป็นแบบมัน
นี่แน่ ไหนให้พี่แซมลองทำซิไหนรูปแบบแบบโดยรวม
นี่นี่อ่ะดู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 นี่มานี่ดูดูดูมันเป็นแบบวุบนี่เฮ้ย่
ไหนนะ นี
มันสามารถตีสองสองตัวพร้อมกันเลยนะดูนะเห็นไหมประมาณนี้แล้วก็แบบ
หนึ่งสองสาม
วุบเอาใหม่ตัวเดียวตัวเดียวเอาใหม่ใหม่ชึบประมาณนี้แล้วอยู่ข้างบุ้มอ้าว
อ้าว โอเค อ๋อเมื่อกี้มันตีได้สองตัวนะ
มันสามารถแยกมันสามารถแยกตีข้างๆได้เลยอะดูดิ
ใช่นี่
เนี่ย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 เขาเท่
มันก็กระเด็นไปไกลเลยนะคะสองข้างเลยนะคะทุ่กคน
ใช บุ้ม
เฮ้ยโคตรเท่เลย
บุ้ม บุ้ม
ต่อไปเรามาดูอันนี้ดีกว่าพี่แซม
บุ้ม บุ้ม
อ่าอะไรอ่ะ
รูปแบบที่หก
รูปแบบที่หกใช่ไหมเพลิงอาทิตย์สะบั้นใช่ปะ
เอ้ยตกลงอันอันอันไหนกันแน่วะเนี่ยเพลินที่สบ้านมันมีสองอันอะเอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยถูกแล้วอันเนี้ยเพลินที่สบ้านใช่ใช่ผมพูดผิด
อ้าวเหรอ โอเค
อ่าอันเนี้ยเพลินที่สบ้านถูกแล้วเนี่ย
อ่ารูปแบบที่หกเพลิงอาทิตย์สะบั้นนั่นเองใช่เหรอ
โอ้ โห
ไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นมังกรสุริยันกลางกรดไม่ใช่เหรอ
มังกร อ่าใช่ใช่ใช่ไอ้ที่สุริยานันโกรธทุกคนครับ
แสดงว่ามันมีไม่ครบถึงสิบสองกระบวนท่านั่นเอง
น่าจะน่าจะไม่ไม่มันน่าจะสลับมีสองอย่างน่าจะน่าจะสลับกันมีสองอย่าง
ใช
ที่พี่คิดอะที่พี่มีสองอย่างที่อาจจะอาจจะมีสองอย่างอาจจะมีสองอย่างนะครับคือแบบว่ามันอาจจะแบบว่ามีไม่ครบในเกมกับอ่า
่
อะไรนะมันสลับกันนั่นเอง
ที่ที่บีฟที่หามานะคะคือกระบวนท่าที่หามาแล้วนะคะคือกระบวนท่าทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสิบ
ใช่ครับ อืม พูดมันแรงมากเลยนะเนี่ย
สิบสองกระบวนท่านั่นเองนะคะ
สิบ ประมาณสิบสองสิบสามประมาณนะครับความจริงอะ
ใช่ในเกมมันไม่รู้ว่าเท่าไหร่
โคตรเท่อะดูดิเฮ้ยโคตรเท่อะ
นี่คือมังกรสุริยันกลางกฎนั่นเองนะคะนี่
มังกรอะ ใช่แล้วอันเนี้ยเดี๋ยวมาท่าต่อไป
ท่าต่อไปท่าอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะแปลว่าเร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 าไม่รู้ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าให้ทุกคนคอมเมนต์แล้วกันนะเพราะว่าผมว่ากลัวให้ข้อมูลผิดเกินไปนะเดี๋ยว
เออ ใช่ ใช่กลัวให้ข้อมูลผิดเนี่ยอย่าเอ่ออย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าเนี่ยปราณนี้คือปราณอะไรนั่นเองปราณรูปแบบที่เท่าไหร่ของ
หัวแรงมากเลยอ่ะ วูฟ
ปราณตะวันนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับใครที่เอ่อดูมาเยอะหรือติดตามพวกอ่าอ่าอ่า
ดาบไปค่าศูนย์
ดาบพิฆาตอสูร
ใช่ในมงในมังงะดูดิ
ได้แบบเออใช่
แรงนะนะดูดิโกเลมเลือดลดเลยอ่ะวูฟ
โคตรเท่เลย นี่นี่เนี่ย
ใช่
โอเค
กระบวนท่าต่อไปนี่กระบวนท่าอะไรอ่ะเนี่ย
กระบวนท่าต่อไปก็เป็น
อันนี้มันเหมือนเป็นพุ่งอ่ะ
ใช่
พุ่งแล้วก็แบบมีปลาดูดิดูสังเกตนะ
น่าจะเป็นประมาณแทงตะวันนะ
แทงตะวันเหรอพี่ว่านั่นไม่ใช่อันนี้น่าเป็น อะไรสักอย่างแทงตะวันเป็นรูปแทงมันเป็นรูปแทงพี่นั่งดูอยู่
จริงเหรอ
ใช่อันนี้น่าจะไม่ใช่อันนี้น่าไม่ใช่แทงตะวันทุกคนครับทำไมตะวันมันต้องแบบว่าบินได้ด้วย
โอ้ นี่นะคะอารมณ์เหมือนพุ่งใส่เลยนะคะทุกคนดูดิ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ใช่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่มันดูเท่มากเลยนะจริง
โคตรเท่เลยนะคะทุกคนนี่นี่พุ่งพุ่งพุ่ง ดูดิพอพุ่งเสร็จถึงจุดปลายทางมันก็เป็นอย่างเงี้ยไหนพี่แซมลองใช้ใช้กระบวนท่าให้ดูหน่อยได้ไหม
ดูดูดูหนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสองสาม นี่โคตรเท่ทุกคน เอ
ดูดิเท่มากเลยนะ
อใช่ไหมโอเคเรามาดูกระบวนท่าต่อไปดีกว่านะคะคือกระบวนท่าอะไรเนี่ย
ใช่ วุบวุบ
นี่กระโดด
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้น่าน่าแทงจิ้มหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนไอ้นั่นอะอะไรนะ
แทงตะวันเหรอนี่กระบวนท่าแทงตะวันหรือเปล่า
เออน่าใช่หรือเปล่ามันมันเท่มากเลยนะใช่มันบินได้ด้วยนะอาจจะใช่อันนี้อาจจะใช่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมว่าอยากให้ข้อมูลผิดเกินไปเพราะว่า
เออ ใช่ คือไม่อยากจะพูดอะไรเยอะไง
ผมไม่ได้ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ดูมังงะไม่ได้ดูมังงะไงแต่พอรู้อยู่ว่าเข้ามีอะไรบ้างทุกคน
โอ้จริง ใช่นะคะทุกคนนี่สามารถบอกได้นะคะว่านี่คือกระบวนท่าที่เท่าไหร่บอกนาทีแล้วก็บอกกระบวนท่าก็ได้นะคะทุกคนใครที่แบบว่าดูอยู่เนาะโอเคต่อไปเรามา
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้โคตรเท่อะ
ดูท่าต่อไปค่ะเฮ้ยเหมือนมันว้าวอ่ะพี่แซมอ๋อ
มาดู ลองโหนดูปุ๊บใช่มันว้ามันว้าถอยหลัง
ใช่ใช่สมมติศัตรูศัตรูอยู่ข้างหน้าใช่ไหมอ่ะสมมตินี่นี่น้องคือศัตรูเสร็จแล้วพี่แซมมาโจมตีข้างหลังอ่ะอ่ะคือน้องศัตรูอยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วพี่แซมก็
อ๋อมันว้าไปข้างหลังแล้วไปตี
ใช่ มันไวมากเลยนี่ไงนี่แล้วก็มาตีข้างหลังพี่แซมเมื่อกี้พี่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เห็นไหมเออเป็นไง
ใช่ ดูปึ๊บ
ต่อไปท่าต่อไปคืออะไร พี่แซม นี่
เฮ้ยคืออะไรอ่ะอันนี้ท่าอะไรอ่ะ
ดูดิเป็น ไอ้นี่เลยสามเหลี่ยมเอ้ยใช่สามไม้กางเขนเลยอะ
เท่จังอันนี้ผมว่าผมเท่มากอันนี้
ใช่อันนี้คือก็ไม่กล้าบอกเหมือนกันนะคะว่ากระบวนท่าที่เท่าไหร่นะคะ
โอ้ยค้างค้างค้าง
ดูดิ เห็นไหม กระบวนกระบวนท่าที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะจริงๆคือไม่อยากจะพูดอะไรมั่วๆนะคะไม่อยากให้ข้อมูลผิดนั่นเอง
ใช่โคตรจ้าบอ่ะ ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันเออเดี๋ยวมันเป็นข้อมูลผิดน่ารัก
ใช่แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูอาจจะเข้าใจผิดโอ้โหความผิด
โอเคหมดแล้ว
พี่เลยนะคะทุกคนโอเคก็
หมดแล้ว
ถือว่าดาบของปานตะวันเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นั่นเองนะคะ
ปานตะวันมีประมาณนี้ผมว่ามันก็เท่นะ ใช่ที่เหลือนี่มันปานน้ำแล้วไม่มีอะไรแล้วทุกคน
ใช่ ใช่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะโอเคโอเคเรามาดูดาบต่อไปดีกว่าโอเค
ต่อไป
ถ้างั้นโอเคไปกัน
ไปกัน let's go
Let's go มาค่ะต่อไปดาบที่สองนะคะก็คือดาบของปราณแห่งความรักนั่นเองใช่ไหมทุกเออใช่ไหมพี่แซม
มา ใช่หรือว่าคันโลจิใช่คันโลจินี่เป็นตัวหนึ่งในเสาหลักนะครับที่หัวชมพูชมพูอะครับทุกคนที่เขาแต่งคอสเพย์บ่อยมาก
คาโรจิ ใช่ที่น่ารักน่ารักอ่ะคือแบบว่าพี่ชอบมากเลยนะคะเขาน่ารักมากเลยนะคะโอเคเรามาดู
ใช่ตาเขียวๆฟึบ ฟึบมันคือปานแห่งความรักทุกคนครับ
กระบวนท่าที่หนึ่งดีกว่านะคะคือ
ดาบไม่เหมือนดาบเลยนะจริงเลย
ฮะ
ดาบไม่เหมือนดาบ
ใช่ <laughs> บิดเบี้ยวเลยเหมือนงูเลย <laughs> โอเคเรามาดูกระบวนท่าที่หนึ่งกันดีกว่านะคะกระบวนท่าที่หนึ่งคืออ่าความคลาดเออความขลาดในวันเอ้ยในรักแรก
ความขาด ความขาดความขาด ในวันในวันในรักแรก
ความขลาดในรักแรกนะคะเรามาดูกันว่าเป็นยังไงหนึ่งสองสามนี่แน่
ลองดู โห
นี่แน่
วูฟ
นี่แน่
โหโคตรไวอ่ะมันคือความพุ่งอ่ะนี่วันแรกนะครับเนี่ยวันความรักความวันแรกวูฟ
นี่แน่ วันแรกเท่านั้นดูดิ
วูฟ
เนี่ย
จุบ
ผ่านไปผ่านมาเนี่ยดูดิ
อ่าความรักรูปแบบที่หนึ่งวูฟ
นี่แน่
วูฟ วูฟ
นี่แน่
โคตรแรงอ่ะดูดิวูฟ
นี่แน่ นี่แน่โอเคแต่ต้องเล็งให้ตรงนะคะถ้าเล็งไม่ตรงก็ตีไม่โดนนะคะทุกคน
ดูดิ แรงแรงมาก
เนี่ยถ้าเล็งไม่ตรงก็ตีไม่โดนโอเคเรามาดูรูปแบบที่สองนะคะ
ไปรูปแบบที่สอง ความรักกระบวนกระบวนกระบวนท่าที่สอง
กระบวนท่าที่สองคืออะไรพี่แซม
ความรักอันเล่าล้าน เล่าลาน
เล่ารันเล่ารัน
เล่าลานความรักอันเล่าลานโห
โอเค
เล่าลานจริงทุกคนนะมันมันซอยมันซอยมันซอยซอย
ไม่ใช่ ความรักอันร้าวรานนั่นเองนะคะมานี่
เออลานเล่าลานถูกอะ
นี่
เล่าเลย
นี่
มันจะพุ่งไวมากเลยนะ
ใช่เมื่อกี้มันจะจืบเดียวใช่ไหมอันนี้มันจะแบบปรื
เห็นปะ ใช่
บ
บรืด
ปลืบ
บรืดบรืดบรืด
ปืบ นี่เป็นไง รู้สึกว่า
สักซอยอ่ะ
รู้สึกว่าดาบนี้จะเป็นอ่าเน้นในความเร็วนะคะ ใช่ไหมแบบเน้นความเร็วแล้วก็ซอยนะ
ใช่เน้นความเร็วเน้นการเน้นความ เน้นความแบบความฟันแล้วก็วิ่งเร็วทุกคนนะ speed
ใช่แล้วนะคะ โอเคเรามาดูกระบวนท่าที่สามนั่นเองนะคะ ก็คืออะไรอ่ะ
อ่าพิรุณแห่งรัก
หาพิรุณแห่งรักหนึ่งสองสามนี่แน่นี่แน่
ปึ๊บบูบูเฮ้ยผมลืมเปลี่ยน
นี่แน่ อ่าไหนพี่แซมพี่แซมลองกระโดดนี่ดูดิกระโดดเหมือนจิงโจ้เลย
นี่บู บู บู มัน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 จะกระโดดรัวเห็นปะเห็นปะ
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเป้าแต่ว่ามือเราอะปาเป้าเรามันต้องอยู่ตรงโกเลมด้วยมันจะฟันให้เองเห็นไหมถ้าสมมติเราใช้เดี๋ยวมันจะไม่ฟันให้เห็นปะมันจะกระโดดแบบว่ากระโดดมันแบบกระโดดแบบกระโดดแล้วบิน
อ๋อ เออใช่
แต่ว่าถ้ามีศัตรูอ่ะอ่ะปาลองเดี๋ยว
นี่แหละ
ปาลองแบบปาลองบินไปเนี่ยปาลองเดินไปปาลองแบบบินไปไกลๆแล้วแบบมีศัตรูอ่ะมันจะฟันให้เอง
เออว่ะ
ใช่ปะ
ใช่
ฟึบฟึบฟึบ
คือไม่ต้องกดอะไรเยอะนะ
โคตรเท่ฟึบ
อ่าอ่าสมมตินี่
ฟึบ ฟึบ
คือกดขวาคลิกขวาค้างได้เลยอะถ้าไม่มีศัตรูมันก็จะกระโดดไปอย่างนั้นอะจนหาเป้าหมายเจอนั่นเองนะคะ
ฟึบ ฟึบ ฟึบ
โอเคหนึ่งสองสามนี่
ใช่ฟึบ ฟึบ
นี่ไง โอ้โหโคตรเท่เลยอะชอบท่านี้นะรู้สึกว่าน้อง
ฟึบ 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 เท่อะท่านี้สบายมากเลย
ชอบ ใช่ น้องชอบท่านี้นะ ถึงแม้จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากอะไรแต่น้องชอบแบบมันการที่แบบว่ามันกระโดดสองต่อเรื่อย
ฟึบ ใช่ กระบวนต่อไปกระบวนท่าที่สี่รู้สึกว่ามันจะไม่มีนะมันกระบวนท่าที่ห้าเลย
ๆ โอเค เรามาดูกระบวนท่าที่ห้าดีกว่านะคะ ก็คือ
ความรักสั่นคลอนกรงเล็บแห่งความสับสนชื่อท่าโหโคตรยาว
โอเคนี่ประมาณนี้ ก็คือเรา
นี่มันเป็นกรงเล็บเห็นปะ
คือเราจะฟันเนี่ย เราจะแบบว่าเราจะข่วนนะ เหมือนกรงเล็บใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะเด้งตัวออกมา
มัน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 เออมันความรักสั่นคลอนนะเกงกรงเล็บแห่งความสับสนมันสับสนแล้วมันมันมันถอยหลังอะงงมากเลยนะมันท่าถอยหลังทุกคน
อืมงงใช่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย แล้วก็
อารมณ์เหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบอารมณ์เหมือนกลัวทุกอย่างแล้วแบบว่าแบบถอยหลังแล้วแบบว่าถอยหลังมาก้าวหนึ่งแล้วแบบขวนเล็บใส่หน้าอะไรแบบนั้นเหมือนผู้หญิงอะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย ใช่ นี่แน่
เออว่ะ มันเหมือนผู้หญิงตัวคนเกมไหมอย่านะอย่าไปยุ่งอะไรกับฉันนะอะไรเงี้ย
แต่น้องจะแต่น้องจะ คิด แต่น้องจะคิดท่านี้ว่าท่าเกาหลังแล้วกัน
เออเกาหลัง
<chuckles>
ต่อไปท่าที่หกป่ะ
โอเค เรามาดูกระบวนท่าที่หกนะคะ
กระบวนท่าที่หก
มรสุมรักบกผัดพิ้ว
มรสุมรัก บัตรบกบกพัด
เออพี่แซมอย่า
พิ้วแผ่ว
พี่แซมอย่า
พิ้วแผ่ว
อย่าอ่าน อย่าอ่านทับน้องดิ น้องไอ้นี่ไม่ได้
พิ้วแผ่วคือพิ้วแผ่วนี่เป็นฟันรัว
ก็คือ มรสุมรักบกผัดพิ้วแผ่วนั่นเองนะคะ เออ
เหมือนมันเหมือนมันจะฟันรอบตัวบาดูเลยเหมือนพายุเลยอะเห็นปะดู
ใช่ ดู เอาไม่ใช่ อันนี้ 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 <chuckles> นี่นี่นี่อันนี้เออ
นี่นี่นี่มันแบบ
มันอารมณ์ประมาณนี้เลย
มันฟันรอบข้างเหมือนพายุเลยอะดูดิโคตรเท่อะ
ใช่ นี่แน่นี่แน่ก็คือ
บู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 
คือเห็นไหมพี่แซม อ่ะพี่แซมลองยืนเฉยๆแล้วพี่แซมลองตีสิ น้องจะดูว่าการทำงานของมันเนี่ยมันเป็นยังไง
นี่
อารมณ์มันเนี่ยมันจะวนๆอยู่รอบตัวเราเลยนะคะ
ใช
เพื่อที่จะไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้าใกล้เรานั่นเอง
่ มันเป็นมรสุมไงเขาบอกอยู่มรสุม
ใช่ เห็นไหมมันเป็นมรสุมวนๆๆไปเลยนั่นเองนะเออ
ใช่เออโอเคหมดแล้ว
โอเค เป็นไง โอเค เราไปดูดาบต่อไปดีกว่าเนาะพี่แซมอย่ารอช้าเดี๋ยวไป กัน
Let's go
มาค่ะ ดาบสุดท้ายนะคะ คือดาบปราณเสียงของอุซุย
อูซุยหรือว่าตัวที่จะมี
คือ อุซุย
The Movie ในอนาคตเห็นเขาบอกกันนะ
อุซุยเทนเงิน ใช่อุซุยเทนเงิน
มันคือตัวที่จะมี The Movie เนี่ยใช่
ซึ่งเป็นเสาหลักนะคะ
มันคือตัวเบลเริ่มอะปามันคือตัวเบลเริ่มอะ
ใช่แล้วซึ่งเป็นเสาหลักของอ่านี่เลยนั่นแหละเสาหลักนั่นแหละนะก็คือเป็นเสาหลักปานเสียงนั่นเองนะคะเออแห่งปานเสียงนะคะ
ตัวเท่านี้เลย ใช่
เรามาดูกระบวนท่าที่หนึ่งดีกว่า
เห็นเขาบอกจะมี The Movie ด้วย
กระบวนท่าที่หนึ่ง
กระบวนท่ากาบานาด
กัมปนาทนั่นเองนะคะโอเค
ใช่มันเป็นเสียงมันนึงเพิ่มอ่ะ
หนึ่ง
เป็นมันเป็นมันเป็นคล้ายๆระเบิดเลยนะจริงอะ
ใช่ระเบิดเลยพี่แซมอ่ะพี่แซมลองจำ
ลองดู เบ้งมันเป็นเสียงระเบิดไงเสียงระเบิดเบ้ง
ลองลองโจมตีโชว์โอเคนี่แหละ
เบ้ง
นี่เป็นไง
เบ้ง เบ้ง
นี่แน่ <laughs> นี่แน่สะใจจริง
เฮ้ยปาลองตีดิพอลองตีธรรมดาดิ
ไม่ใช่อันนี้มันในนี่ไม่ใช่
งั้นลองตีธรรมดาดู
เดี๋ยวนะ พี่แซมน้องน้องต้องหยิบอันใหม่อ่ะพี่แซมโยนอันอันนี้มาให้น้องหน่อยอันที่ของพี่อ่ะเออ
ลองลองตีธรรมดาดูมันจะมัน
นะ
ตีธรรมดามันกลายเป็นระเบิดด้วยลองตีดู
ไหน
ลองตีธรรมดาดู
หนึ่งสองสาม
นี่
นี
เห็นไหมมันกลายเป็นระเบิด
่กระบวนท่าที่หนึ่งคือกัมปนานั่นเองที่พี่แซมบอกอ่าตัวนี้ก็จะมี
ลองตีธรรมดาดู ใช่
The Movie ภายภาคหน้าใช่ไหม
เห็นเขาบอกกันนะ
อ๋อเห็นเขาบอกกัน
ปาลองตีธรรมดาเดี๋ยวมันจะเป็นระเบิด
นี่ไง
ลองตีแบบต้องไม่ต้องชี้ขวาไม่ต้องชี้ขวา
เฮ้ย
เห็นไหมมันคือระเบิด
เออว่ะ คือเมื่อฟันมันก็จะเป็นคือเขาเห็นเขาบอกว่าเออดาบไอเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเหมือน
มันเป็นเสียงอะมันเป็นดาบเสียง โคตรเท่
ระเบิดประสานเสียงนั่นเองอะ
โคตรเท่อะ
ใช่ประมาณนั้นเลยนะคะใครเรามาดูกระบวนท่าที่สี่นั่นเองนะคะกระบวนท่า
ไป ต่อไปกระบวนท่าที่สี่ครับผม เพราะว่าสองกับสามไม่รู้สึกไม่มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันน่ามีกระบวนท่าที่สี่เลย
ใช่ โอเคไหนกระบวนท่าที่สี่นี่เลย
นรกกัปนาต
นรกกัมปนานั่นเองนะคะก็คือเหมือนตีรัวๆนะคะ
โอ้โคตรรัว รัวมากมันเป็นเสียงมันเป็นเสียงมันเป็นเพลงมันเป็นเสียงทุกคนครับเสียงแบบกล้องกล้องกังวานแบบกัปนาต
นี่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  กัมปนา
โคตรเท่
นี่ไงนี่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 จิ้ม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 พี่แซมจิ้มจิ้มจิ้มพี่แซมจิ้มจิ้มเลย จิ้ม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 
บุ้ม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 
ดูจิ้ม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 
เท่มากมากเลย
โหโคตรเท่ไหนลองดูซิว่าเอ้ยมันก็ตีเหมือน auto attack ก็เหมือนเดิมนะคะนี่ประมาณนี้
โอ้เสียงแบบมันระเบิดอ่ะดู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 
โอ้ ระเบิดกังวานมากเลยนะคะโอเคเรามาดูกระบวนท่าที่ห้าดีกว่านะคะคือเสียงกรีดกังวาน
ใช่ เสียงกรีด กังวาน
โอเคกระบวนท่าที่ห้านะคะ
โอ้โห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 ซอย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 
นี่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  นี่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 ก็คือระหว่างเราวิ่งเนี่ยหรือพุ่งตัวไปนะคะมันก็จะมีระเบิดออกมานั่นเองนะคะข้างบนเราไหนเรามาดูพี่แซมกันนะคะว่าไหนไหนพี่แซมอยู่ไหนละโอเคไหน
ข้างหลัง เนี่ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสามดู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 
นี่พุ่งไปข้างหน้าเลยนะคะทุกคนนี่นี่นี่
มันจะไม่เหลือเราจะไม่ระเบิดรัวๆเลยเวลาตอนที่เราวิ่งไปอะ
ใช่แล้วนะคะก็คือเหมือนพุ่งชนแบบพุ่งชนไปที่เป้าหมายอย่างเดียวเลยนะคะเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมดาบนั่นแหละโอ้โหรู้สึกว่าพูดเหนื่อยมากเลยไม่รู้พูดเหนื่อยเพราะอะไรนั่นเองนะคะ เป็นไงชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
ใช
RAF4EL แล้วก็พี่แซมไซโคนกันด้วยนะคะใครชอบดาบไหน
่ ใครอยากรีวิวในคลิปหน้าต่ออย่าลืมคอมเมนต์นะฮะ
โอเค ใช่อยากเอออยากให้รีวิวก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะใครชอบดาบไหนก็บอกกันได้ด้วยนะคะ
ผมมีอีกเยอะนะป่ะนะที่รีวิว มันจะมีอีกที่เรายังไม่ได้รีวิว
โอเค ใช่มันมีอีกเยอะเลยนะคะซึ่งยังรีวิวยังไม่จบแค่นี้หรอกนะคะโอเครอติดตาม part ต่อไปนะคะว่าจะเป็นรีวิวดาบอะไรเออถ้าถ้างั้นก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ